ครับผมครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ครับครับ
สวัสดีพ่อ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผมโค้งสุดท้ายเนาะ
เอาโค้งสุดท้ายพ่อ
ค่ะ
ครับผม
พา เอฟ ซี
จับคู่เลยเด้บ่มี
จับคู่เล่นมาครับผม
นั่นเลยแมนครับบ่ต้อง
อ่า
ยาก
จับคู่ให้เลย
อืม
นะครับเราโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้อง
โค้งสุดท้ายแล้ว
อืม ชุดเน้นให้ไปเลย
แมนครับ
อืมครับ แต่ว่าแนวทางพ่อแต้มนี่ก็บ่หลายคู่เนาะครับบ่หลายชุด
วิ่งไว้ก่อน
ครับผม
วิ่งบนเนาะ
ครับ โอ
โอ้เจ็ดคือเก่าเนาะค่ะ
้ ครับ
คือเก่าคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงหรอก
ค่ะ
จับคู่
สองตัวมาตัวบอกว่า
แม่นครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เออ
เอฟซี
เพราะว่าเฮามีสูตรมีหยังให้เบิ่งพร้อมมันบ่ว่าเฮานั่น
ครับ อ่า
เออ
ศูนย์กับหนึ่งแล้วค่ะ
นี่ครับ งวดที่ผ่านมาแปดกับเก้ามาแปดครับนี่เป็นสูตรของพ่อแต้มครับสูตรสองตัวมาตัวพี่น้อง
ครับ ครับ เออ ส่วนมากจะมามาหลักสิบเป็นบ่สังเกตเบิ่งมาหลักสิบ
ครับ อืม
อืม
ครับ
วันนี้ก็สิเอาไว้หลักสิบคือเก่า
หลักสิบคือเก่า
แม่น
ครับผมศูนย์กับหนึ่ง
เออ ถ้า เอฟ ซี มีตัวดี
ครับ
ขาบ่มักเจ็ดน่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถเอามาใส่ได้ศูนย์
ใส่ได้
ศูนย์กับหนึ่งนี่
อ่า
อืมครับ
ประกบกับศูนย์กับหนึ่งได้บ่
เออ แม่นครับ
ศูนย์กับหนึ่งนี่อยู่หลักใดพอ
หลักสิบ
หลักสิบโอ
แม่น้
ครับ
บัดนี้คือคือคือเลขมันก็ส่วนหลายสูตรคือ ฟันเจ็ดตัวเดียว
ฟันเจ็ดตัวเดียว
แม่น
อืม
บัดนี้จับคู่มันก็สิมีศูนย์ ศูนย์เจ็ด
ครับ
เนาะ ครับบ่ต้องเอาหลายตัวดอกมัน
ครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด
แม่นครับ
โอ้
ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ เจ็ดนี่อยู่หลักหน่วยนะครับ
แม่น
อ่าพอแต้มฟันวิ่งเจ็ด
ก็ เน้นทั้งสองตัวนี่ละ
ครับ
แต่ว่าเน้นหนักๆคือหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
อ่า
เน้นหนักเน้นหนักเอา
เน้นหนักอ่า
อืม
แม่นครับ
เน้นหนัก
เจ็ดสองมันดังแห้งนะพ่อ
เจ็ดสองนี่บ่มานำกัน
เมื่อวานกัน
เจ็ดสองโอ้
แต่ว่า
ของพ่อแต้มนี่ไม่มาไม่มาด้วยกัน
ครับอาจารย์อื่นอาจสิใส่คำว่าดับ
อืม
ครับ
แต่ว่าอันนี้บ่ใส่คำว่าดับ
อ่า
ไม่มาด้วยกัน
เจ็ดกับสองไม่มาด้วยกัน
แม่นครับ
ตามสูตรพ่อแต้มนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ
อ่า วันนี้เรียกล่างนะครับเนาะ
ครับ ชุดล่างครับท่านผู้ชม
ล่าง ล่างนั้นยืนยันคำเก่า วิ่งล่าง
ครับ
โอ้หก
ครับ
ยังยืนยันคำเก่าอยู่นะคะ
คือเก่า แมนครับ
ล่างวิ่งหก ครับท่านผู้ชม
จับคู่ โมแน่นี่ศูนย์กับหนึ่งนี่ที่มาทั้งหมดทั้งล่างอะไรในงวดนี้
ครับ
อืมครับ
ซ้ำนี่ครับ
ครับพ่อ
ออนไลน์ดอก
สูตรติดศูนย์กับหนึ่งนี่ใส่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พอนี่
แมนครับแมนแมน
สูตรนี่ ครับสองตัวมาตัว
เพราะว่า
โอ้ครับสูตรนี้พอว่าครับ
เพราะเลขเขามีหลักสิบหลักหน่วยอยู่มัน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 เป็นสี่
ครับเอาเอาแต่
อืม
ว่าเนี่ยอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างในหนึ่งนี่
พ่อ
ครับ
สูตรนี้ศูนย์กับหนึ่งอยู่หน่วยบ่ครับ
อันคันมาบนมันหลักสิบ
คันบนเป็นหลักสิบ
แมน
ครับ
แต่ว่าหลักสิบบนหลักสิบล่างนี่คือ
อืม
หกตัวเดียว
หกฟันที่หก
แมน
อืมครับท่านผู้ชมครับ
นะ
อ่าให้น้อยคู่น้อยชุดนะครับ
บอกมัน เอาตัวตัวเด่นๆไปรถสองตัว
ถ้าชุดเต็มก็กลับไปย้อนย้อนดู คลิปเก่าได้ครับพี่น้อง
ครับ
ครับอันนี้พอแต้มเพิ่น ตัดเพิ่นคัดให้แล้ว
พอกันแล้ว ถ้าสีหน่อยกันก็งาม
ครับ
ล่างนี่หกศูนย์กับหกหนึ่งนี่มักเท่าๆกันแม่นบ่ค่ะพ่อแต้ม
แมนครับแมนแมน
อืมแต่ว่าบนนี่คือเน้นที่หนึ่งเจ็ดไปเลยเนาะค่ะ
แมน ว่าแน่บนอาจสิออกหนึ่งเจ็ดล่างออกหกหนึ่งก็ได้เลขนะ
โอ้
ค่ะอืม
อืม
เออ
ครับ
เพราะว่าสูตรล่างบ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะมัน
ครับ
เก่งดีสูตรสูตร สองตัวมาตัวนี่
ครับ
มันได้หกกับเจ็ดนั่นล่ะนี่นี่เห็นบ่สูตรเก่งๆนี่คาดว่าตัวหนึงมันสิมาบนมาล่างได้
ครับ
เด็ก
หกกับเจ็ด
คือจังสี่เห็นบ่ ตัวนี้ สี่มันมาบนได้เห็นบ่นี่
ครับ
เออ
อืม วันที่ผ่านมาซีกับหากับมาซีสองเนาะพอเนาะ
แม่น แม่น
ครับมาซีสองมาซีหลักสิบ
งวดล่าง งวดที่ผ่านมานี่เฮาจับหายล่างมันบ่มันมันมันผาดเนี่ยแต่วันมาสี่
ครับแมน อ่า
ครับ
อืม
คือสูตรพอได้ซีกับหาแต่ว่าพอไปจับหางวดที่ผ่านมา
แม่น นี่คือสูตรเก่งนี่สูตรเก่งบ่ธรรมดาสูตรนี้
ครับ
เดินดี
แต่ว่าบนนี่จับแม่นงวดที่ผ่านมาครับจับจับแปด
แม่น
บน
แต่ว่าบนนี่คันที่จับเต็มสูตรก็สิแปดตัวเก้าตัวคือเก่าแต่ว่าอันคือกันแล้วคัดแล้ว
อ่าครับ อันคือกันแล้ว
อืม
เออเอาซ้ำนี่
ครับผม
ครับ
ถือก็ถือผิดก็ผิดไปโลด
อืม
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือนิสัยพ่อแต้มเป็นคนจังซี่
ค่ะแม่นค่ะพ่อ
ครับอ่า
เอฟ ซี ก็สิพอใจเห็นบ่ครับบ่ได้เปลืองเงิน
ครับ
ค่ะ
หลาย
แม่นพอ
เออ
ก็คือสูตรล่างก็คือมีหกกับเจ็ดนะพอเนาะ
ครับผม
ครับเอาพอขอขอเบิ่งนี่อีกรอบนึงนะพอ เอฟ ซี เพื่อเป็น อ่าผู้เพิ่นอยากเบิ่งสูตรของพ่อแต้ม
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยบ่แพง
นี่ครับผมสองตัวมาตัวล่างครับพี่น้องอันนี้สูตรล่างพ่อแต้มได้
อืม
หกกับเจ็ดพ่อแต้มฟันไปที่หกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเอาขยายให้ง่ายๆพี่น้อง
เออเบิ่งรถ
อ่านี่ครับ ถ้าบ่ชอบหกที่พ่อให้ก็จับเจ็ดไปล่างก็ได้
งวดงวดนี้มันมาสี่ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
ครับ อืม
เห็นบ่
ครับ อื
<laughs> เก้าสี่ไปบนนั่นวะเออ
ม เก้าสี่ครับ
มันเป็นไปได้เพราะเหล็กบางที่มันสองตัวมาตัวมันมาทั้งสองตัวก็มี
อืม อืม ครับ อันนี้เป็นสองตัวมาตัวล่างพอเน้นที่หก
แมน
ครับผมจับให้
เออ
หกศูนย์หกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง เอาพอแต้มใส่โลโก้นะครับผม โลโก้
ส่งมาเนอร์ เอฟ ซี เด้อ
ชุดล่างได้หกกับเจ็ดชุดบนนี้ได้เจ็ดกับยังกับพ่อ
อืม
ฟันที่เจ็ดตัวเดียว
พันเจ็ดตัวเดียว
อ๋อชุดบนคือศูนย์กับหนึ่งกับแต่ว่าพอแต้มมามาติดกับเลขวิ่ง
แมน
ครับ อ่าเอาพอ
มันพลาด
<laughs>
เห็นบ่งวดนี้ขันมาครบล่างเห็นบ่
ครับ
ครับ
มีหกหนึ่งบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวเด่นตัวนั้นนี่น่ะคือหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เลขล่าง
โอ
อ่า
้
ครับ
ถ้าจะเป็นหนึ่งสองก็ได้จังซี่แม่นบ่พ่อ
มาครบล่าง
บ่บ่เพราะว่าเลขเขามันหลายสูตรคือมันเด่นอยู่สี่กับหกนี่คือหลักสิบ
ครับ
โอ้ค่ะ
หลักสิบ
อืม
เป็นหลักสิบ
ครับ
หกนี่คือเป็นหลักสิบกันมากเป็นหลักสิบล่าง
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อืม
เป็นไปได้แค่หกหนึ่ง
มีแค่นั้น
หกสองค่ะโอ้
อ่า
อ่า
พอแต้มก็ยังมาเจ็ดสองนี่ตามสุดพอแต้มเด่นอ่าพอแต้มให้วิ่งเจ็ดเนาะพอ
ค่ะ
ครับเจ็ดกับสองนี่อย่าไปซื้อให้เสียเงิน
แต้มเนาะแต่ว่า ไม่ไม่มาด้วยกัน
ครับผม
ไม่มาด้วยกันพอแต้มมาบ่มาด้วยกันครับ
อ่า
อ่าเจ็ดพอแต้มให้อยู่หลักหน่วยสูตรพอแต้มหลักสิบคือศูนย์กับหนึ่งเนาะพอแต้มเนาะ
แม่นครับ
ชุดเลขติดคือศูนย์กับหนึ่ง
อ่า
ครับผมอืม นี่ครับเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดครับท่านผู้ชม
อ่าหนึ่งเจ็ด
อ่าสูตรพอแต้มศูนย์กับหนึ่งหลักสิบ
แม่นครับ
แต่ว่าวิ่งเจ็ดนี่เจ็ดนี่พอแต้มมามาหลักหน่วยบ่พอแต้ม
เออ เออ อันนี้ก็ เมื่อกี้มันก็มาหลักหน่วยเห็นบ่
ครับ
แต่ว่าอีกสูตรอื่นมันมันมันจะเป็นหลักหน่วย
อืม อืม
อันระหว่าง ศูนย์
ครับ
นี่นะศูนย์กับหนึ่งนี่
อ่าเอาเราพอแต้มท่านผู้ชม
เมื่อกี้มันก็เข้าหลักหน่วยเห็นบ่สี่
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะในทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายในงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพ่อแต้มฟันให้แล้วเนาะค่ะ บนวิ่งเจ็ดเนาะค่ะจับคู่ให้ก็มีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ฟันที่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดก็เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะ ล่างวิ่งหกเนาะค่ะ พ่อแต้มจับคู่ให้ก็มีหกศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะ เน้นที่หกศูนย์หกหนึ่งทอๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องแม่หมูกับสาวสกลก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพอแต้มเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ